สวัสดีครับ ช่องน้อยเกษตรอินดี้ครับ มื้อนี้ก็จะพามาขุดเอาหน่อกล้วยนะครับ เพราะว่าต้องใช้พื้นที่นะครับ ใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เฮ็ดเป็นโคกหนองนานะครับ ก็ต้องขุดออกนะครับ ก็ต้องเอาขุดออกแล้วก็จะเอาไปผ่านะครับ ผ่าจะขยายพันธุ์กล้วยนะครับ ตัวนี้เป็นที่มาขุดเอาเนี่ยก็คือกล้วยน้ำว้าพระเทพครับ กล้วยน้ำว้าพระเทพ สายพันธุ์พระเทพ พันธุ์เตี้ยนะครับ ที่เคยถ่ายให้คลิปก่อนๆให้เบิ่งนะครับ วันนี้จะเอาต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่ไปปลูกนะครับ ต้นแม่มัน หรือว่าต้นลูกมัน ก็เอาขุดเอาไปปลูกหมดแล้วครับ ครับ ตามมาเบิ่งเลยครับ ก็เสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้ห้าต้นนะครับ ห้าเหง้าใหญ่ ผมก็ตัดเอาต้นใหญ่เลยนะครับ ต้นหน่อน้อยหน่อหยังผมก็สับเอาไปเบิดแล้วครับ แล้วก็สิมีติ่งออกมาครับ มีหน่อแยกมาครับ นี่ครับ กำลังผุดขึ้นมา ตัวนี้ก็ปลูก พร้อมปลูกเลยนะครับ ปลูกก็ได้เลยนะครับ แต่ว่าพวกหัวใหญ่พวกนี้นะครับ ผมจะไปทำความสะอาดก่อนนะครับ ทำความสะอาดแล้วก็จั่งมาตัดแบ่งเบิ่ง อาจจะได้แปดหรืออาจจะได้หก หรืออาจจะได้สี่ ก็ต้องไปเบิ่งตาเพิ่นก่อนครับ ตานี่ครับ พวกตาพวกหยังนี่ จั่งซี้ก็ อันนี้ก็ตาเพิ่นนะครับ ตาเพิ่นจะอยู่อ้อมนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็ตานะครับ ตาก็จะอยู่กล้วยน้ำว้าพระเทพนะครับ ยังบ่ทันได้ผ่านะครับ มาผ่าตัวนี้ก่อนนะครับ กล้วยหอมทองครับ มาผ่ากล้วยหอมทองก่อนนะครับ ไปขุดมาเบิดเหง้าเลยครับ ได้สามเหง้านะครับ นี่นะครับ กำลังเริ่มผ่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแขนงน้อยๆนะครับ ตัวนี้หน่อน้อยนะครับ ติดอยู่ข้างๆสินะครับ ตัดออกมา ตัวนี้ชำใส่ในถุงเลยนะครับ ชำใส่ในถุงเลย ตัวนี้ก็จะ ตัวนี้ตั้งต้นได้เร็วครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นได้ถุงหนึ่งนะครับ ถุงชำหนึ่งนะครับ ตัดออกเลยครับ มันดีอย่างหนึ่งครับ ได้ผ่าหัวจั่งซี้ เราได้แยกหัวที่เป็นลูกนะครับ ลูกหนอนกอนะครับ ก็โอเคนะครับ ตัวหนึ่งเอาปูนแดงทานิดนึง แต่บ่มีก็บ่ต้องทาก็ได้ครับ ฟรีสไตล์ กำทองนี่ติดง่ายครับ นี่นะครับ ตัดมันออกนะครับ เฮ็ดคลิปอาจจะผิด อาจจะถืกข้อมูลอาจจะผิดคลาดเคลื่อนไปเนี่ยนะครับ แต่ว่าผมก็เฮ็ดด้วยตัวเองนะครับ คิดว่าน่าจะดีก็ได้เฮ็ดนะครับ ถ่ายคลิปลงนำแน่นะครับให้พี่น้องเบิ่งนำ ผู้ใดที่เขาฮู้เป็นอาจารย์เป็นคนที่เก่งแล้วนะ ก็ติเตือนเข้ามาก็ได้ครับ นี่ครับ หนอนกอนะครับ ลักษณะแบบนี้ เอาซอยออกก็ได้นะ ซอยหาเลยนะครับ ถ้ามันหลายเกินประมาณเฮาก็บ่เอาครับ นะ เบิ่งเลยครับ เอานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวหาต้นตอนะครับ โอ้โห ต้นนี้ โอเคนะครับ บ่เห็นนะครับ มีคนถามว่าได้บ่จั่งซี้ ได้อยู่นะครับ นี่ นี่ครับ โอเคครับ ได้นะครับ นำหาครับ นะครับ แต่งนิดหน่อยครับ แต่งบางนะครับ อันนี้ก็ตัดนิดนึงนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ ปูนแดงทานะครับ ทาจั่งซี้ครับ พืชทุกชนิดนะครับ ปั้นออกก่อนนะครับ ปั้น นี่ครับ หน้าใหม่นะครับ เพิ่นหน้านะครับ ทางหลังมาพานะครับ หนอนกอนะครับ หนอนช่อน ไปกินนะครับ ตูต้นกล้วยนะครับ มาพานะครับ พาเบิ่งนะครับ นำหานะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ นี่ก็หน่อหนึ่งนะครับ หน่อหนึ่งนะครับ อยู่ข้างๆ สิก็เป็นหน่อนะครับ นี่ มันจะหน่อนะครับ จิท่าแทงนะครับ เริ่มผ่ากันนะครับ หาหัวหน่อยก่อนนะครับ ไปลิงนะ นะครับ อีกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไผสิผ่าครับ ผ่าสี่ก็ได้ ผ่าสามก็ได้ เดี๋ยวแต่หน่อสมบูรณ์นะครับ นี่มันสิแทงออกมาจากนี่นะครับ สิผ่าออกมาแล้วนะครับ นี่ ตัวนี้เอาหัวต้นสาวต้นใหญ่นะครับ มาผ่า นี่ครับ พวกลูกเพิ่น พวกลูกผมก็แยกไปจั่งซี้นะครับ พวกลูกนะครับ เราก็จะมาชำใส่ถุงดำนะครับ จักหน่อยนะครับ เอาของมาใส่นะครับ ผมเคยเฮ็ดบ่แนวนี้ ผมก็บ่เคยนะครับ ครั้งแรกคือกันครับ แต่ก่อนก็บ่ได้อินกับการปลูกกล้วยนะครับ แต่คุมื้อนี้อินนะครับ การปลูกกล้วยนะครับ มีเงินก็สิไปเอากล้วยไข่นำมาปลูกนะครับ ไข่หน่อละ 7 บาทนะครับ แล้วทองหน่อละ 20 หน่อละ 25 นะครับ อาจจะแพงนะครับ ถ้าอยากได้จำนวนเยอะๆ นะครับ หลายนะครับ ก็ตั้งไว้เลยครับ ปึ๊บ เอาดินใส่นะครับ ปึ๊บ ใส่หน่อยนะครับ ขึ้นมาแล้วโอเค ก็จะชำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปรดน้ำแล้วก็ทิ้งไว้ในร่มนะครับ พวกนี้ผมจะชำใส่ถุงนะครับ เพราะถุงก็อยู่นี่มันจะมีประมาณ 15 ถุงนะครับ ครับ ไปเก็บมานะครับ พวกนี้ผมจะเอามาหมกดินนะครับ เอาดินกลบ ดินกลบเรียบร้อยเป็นงอกแล้ว ผมก็ยังจะเอามาใส่ถุงนะครับ เพราะบ่ทันได้ไปซื้อถุงนะครับ ตัวนี้ผมก็สิมาผ่า ผ่า ผ่า แล้วก็ไปหมกดินครับ ไว้แยกครับ ตัวนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ผ่าแล้วมันก็จะได้หลายหน่อนะครับ หลายๆต้น ก็แบบนี้นะครับ เราก็จะได้จำนวนต้นมากขึ้นนะครับ นี่กรงขังไก่นะครับ เอามาเฮ็ดโรง เอามาใส่กล้วยนะครับ นี่นะครับ มันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ ตะเปาะตะแปะนะครับ นี่ครับ ให้เบิ่งครับ นี่นะครับ หน่อพานะครับ หน่อพานะครับ แต่บางต้นก็นี่ครับ โอ้ ผมเด็ดขาดนะครับ ครับ ตัวนี้จะบ่เป็นหยังครับ เด็ดเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาใหม่ครับ แต่ตัวนี้บ่ทันได้ขึ้นนะครับ ตัวนี้บ่ทันได้ขึ้น ยังดำๆนะครับ บางต้นก็กำลังแทงดินขึ้นมานะครับ ดินกำลังแตกนะครับ ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มาชำให้แบบนี้นะครับ ชำให้มันตั้งต้นก่อนนะครับ จังซี่ สองต้นนี่ก็เอาไปปลูกได้แล้วนะครับ สองต้นใหญ่นี่ จังซี่ จังซี่ก็ออกปลูกได้นะครับ ไผบ่ซีเรียสนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เอามาสองต้นนะครับ เอามาแยกสองต้นหรือสามต้นนะครับ เอามาแยกหน่อน้อยนำ แล้วก็เอามาผ่าใส่นำ ผ่าใส่ถุงนำนะครับ ผ่าใส่ถุง ก็จะได้ประมาณ 30 นะครับ 30 ต้น 30 ต้นนะครับ นี่นะครับ จะลองผิดลองถูกไปนะครับ เพราะว่ามันบ่มีเงินที่จะไปซื้อหน่อกล้วยเขานะครับ <laughs> เบิ่งแต่ถุงก็อันนั้นนะครับ ถุงแกงแม่นะครับ แกงหายถุงไปขายยามมื้อเช้า ก็ไปเอาของเพิ่นมาแล้วก็มาตัด ตัดถุง ตัดตีนมันนะครับ เอามากรอกดิน กรอกดินนะครับ นี่ครับ มันก็ตั้งโตแล้วนะครับ อีกจักหน้อยหนึ่งครับ เดี๋ยวก็จะเอาออกไปสู่แดดแล้วครับ เพราะว่ารุ่นพี่เขาก็อยู่หั่นครับ ประมาณ 30 กว่าต้นครับ เดี๋ยวนี้กำลังงามครับ ครับ เดี๋ยววันหลังจะถ่ายเบิ่งนะครับ จั่งใดก็ฝากช่องหนวดน้อยนำเด้อครับ เกษตรกำลังเฮ็ดใหม่ขึ้นมาปีนี้นะครับ กำลังเริ่มต้นนะครับ อาจจะทุนหน่อยแหน่ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ พันธุ์ไม้หาซื้อ บ่มีเงินหาซื้อก็เฮาก็ดัดแปลงขึ้นมาเองนะครับ เพาะขึ้นมาเองด้วยมือเฮาเองนะครับ ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างนะครับ ค่อยเป็นค่อยไป สักวันอาจจะสำเร็จนะครับ ต้องมีสักวันนะครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับ